เอาอีกบ่ลุง เอาอีกบ่ครับ เอาบ่พอแล้วบ่อ๋อคันได้เอาอีกจั่งบอก
อ๋อ บ่ เพียงพอดิเพียงพอ
พอเพียงเพียงพอ
อืมเอาอีกจะบอกเอาอีกจะบอกหลาน
เพียงพอ
ครับ
เออ
เอาอีกจั่งบอก
มีหยังจังบอกเขาเด้อ เออร้านให้ไว้ให้ซื้ออยากกินหยังไก่ก็ซื้อให้กิน
ครับ ครับ
อยากกินลาบงัวไก่ก็ซื้อเด้อ ออกไปก่อน ออกจากโรงพยาบาลก่อนจะไปกินลาบงัวหรืออยากกินก้นปลาบ่ก้นปลา เออ เดี๋ยวกลับเมื่อบ้านเฮาจังกินเนาะ เออแต่ละแบ่งพันอยู่แต่ละแบ่งพัน
กระเป๋า
แม่กระเป๋า โอ้โห
อ่าถือไปเลย
อ้าว ถือไว้ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนตัวนี้
เอ้ยยิ้ม
เยี่ยม
เออ
พอใจปะฮะ
ใจเห็นเงินนี่พอใจ
เหรอฮะ
ฮะ
ยังก่อน้ำลายอยู่นะก่อ